Sign in Buddha's palm 23 ซูฉินและมารร้าย ที่ด้านนอกของหอคอยสะกดมาร มีพระนับร้อยรูปคอยเดินตรวจตรา ด้วยความที่เป็นเขตหวงห้ามของวัดเส้าหลินหอคอยสะกดมารจำต้องมีภิกษุคอยเฝ้าระวังอย่างน้อย108รูปไม่ว่าจะกลางวันหรือยามค่ำคืน พระทั้ง108รูปนี้จะต้องมีความสามารถในการตั้งค่ายกลขนาดใหญ่ได้โดยทันที เพียงพอที่จะสกัดจับผู้เชี่ยวชาญใน3ระดับบนทั่วๆไป ในเวลาอันสั้นได้ ศิษย์พี่ ทำไมคืนนี้ข้ารู้สึกว่าหอคอยมีบางอย่างแปลกไป พระหนุ่มมองผ่านความมืดมิดไปยังหอคอยสะกดมารที่น่าขนลุกยามนี้และกระซิบแผ่วเบากับศิษย์อีกคน แปลกไป จะมีอะไรแปลกได้เล่า ศิษย์ที่อาวุโสกว่าจ้องมองมาที่พระหนุ่มแล้วกล่าวตำหนิ แค่ทำหน้าที่ของตนดีๆ อย่าได้มัวแต่หันมองนู่นนี่ ขอรับ พระหนุ่มหดหัวลง ขณะนั้นเอง ครืน พวกเขาก็เห็นว่าหอคอยสะกดมารสั่นไหว สงฆ์ทั้ง108รูปที่เฝ้าระวังอยู่ด้านนอกหอคอยสะกดมารต่างตกตะลึงแล้วพากันจ้องมองไปที่หอคอยสะกดมารโดยไม่รู้ตัว เกิดอะไรขึ้น ข้ารู้สึกได้ว่าหอคอยสะกดมารเหมือนจะสั่นไหว ใช่หรือเปล่านะ ใช่ข้าก็รู้สึกเช่นเดียวกัน คิดว่าเป็นภาพลวงตาเสียอีก เหล่าสงฆ์ต่างแปลกใจ อย่างไรก็ตามความแปลกใจถูกหยุดอยู่เพียงเท่านั้น ในเวลาต่อมา แกรก ช่องว่างด้านข้างประตูของหอคอยสะกดมารพลันแตกออก เงาร่างสีดำของมารร้ายกระโดดออกมาจากช่องว่างนั้นและยืนจังก้าอยู่ด้านนอกหอคอยสะกดมารเป็นที่เรียบร้อย ออกมาแล้ว ในที่สุดข้าก็ออกมาได้แล้ว มารเฒ่ากลืนโลหิตดีใจอย่างเหลือล้น ความจริงแล้วก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปในหอคอยสะกดมาร มารเฒ่ากลืนโลหิตก็มีความลังเลอยู่เล็กน้อยในเรื่องที่เสี่ยงเช่นนี้ นอกเหนือจากนั้น ในหนังสือโบราณที่ได้รับมาระบุไว้ว่ามีช่องโหว่มากมายในค่ายกลฟ้าดินภายในหอคอยสะกดมาร แต่ก่อนที่จะได้ลองด้วยตนเองจริงๆ ใครกันจะมั่นใจได้ว่าสิ่งที่หนังสือโบราณได้บอกไว้เป็นความจริงหรือไม่ นี่คือหอคอยสะกดมารแห่งวัดเส้าหลินเชียวนะ ไม่รู้ว่ามีตัวตนเก่งกาจราวกับสัตว์ประหลาดกี่ตนแล้วที่ถูกปราบปรามกักขังอยู่ภายใน พวกมารร้ายเหล่านี้ไม่เคยออกมาได้เลยตั้งแต่ที่ถูกขังไว้ด้านในหอคอย พวกเขาไม่ได้อยากออกมางั้นหรือ ย่อมมิใช่ เป็นเพราะพวกมันไม่สามารถหนีออกไปได้ต่างหาก นั่นละคือความน่าพรั่นพรึงของหอคอยสะกดมาร แต่ตอนนี้ กลับมีหนังสือโบราณเล่มหนึ่งเขียนว่าหอคอยสะกดมารนี้มีช่องโหว่ ถ้าใครสักคนมาบอกว่ามีช่องโหว่ มันก็แปลว่ามีช่องโหว่จริงๆ อย่างนั้นหรือ แล้วถ้าในกรณีที่หนังสือโบราณกล่าวไว้เป็นเท็จ ไม่ใช่ว่ามารเฒ่าโลหิตได้ขุดหลุมฝังตัวเองไปแล้วหรอกหรือ แต่ทั้งหมดที่ว่ามาก็เท่านั้น ในท้ายที่สุดมารเฒ่าก็ตัดสินใจกระทำลงไปแล้วอยู่ดี นั่นเพราะยามเมื่อแผนประสบความสำเร็จ ด้วยมารร้ายจำนวนมหาศาลที่มารเฒ่าได้สูบกลืนพลังมา มารเฒ่ากลืนโลหิตย่อมพบโอกาสที่จะก้าวไปยืนบนจุดสูงสุดในใต้หล้า กลิ่นหอมหวานของความสำเร็จน่าเย้ายวนถึงเพียงนี้ ยายมารเฒ่ากลืนโลหิตจะทนไหว อนึ่ง คำอธิบายเกี่ยวกับช่องโหว่ในหอคอยสะกดมารที่ระบุไว้ในหนังสือโบราณนั้นละเอียดมาก และไม่ได้เป็นเรื่องที่เสริมเติมแต่งแต่ประการใด มันจึงช่วยเสริมความมั่นใจให้มารเฒ่าได้อย่างดี ไม่ดีแล้ว มีมารร้ายหลบหนีออกมา เมื่อเทียบกับความสุขสันต์ของมารเฒ่ากลืนโลหิต พระที่คุ้มกันหอคอยสะกดมารอยู่ต่างประหวั่นพรั่นพรึง ในเวลาหลายสิบปีมานี้ไม่เคยมีประวัติการหลบหนีของมารร้ายจากหอคอยมาก่อน ตั้งขบวน จัดค่ายกล หัวหน้าของกลุ่มสงฆ์ตะโกนด้วยน้ำเสียงรุนแรงเร่งเร้า ทันใดนั้น สงฆ์ทั้ง108รูปต่างระงับความตกตะลึงในใจ แล้วกลับเข้าตำแหน่งของตนเองอย่างว่องไว เกิดเป็นแถวทับซ้อนกันเป็นค่ายกลขนาดใหญ่ล้อมดักมารเฒ่ากลืนโลหิตที่อยู่ตรงกลางขบวนค่ายกล เป็นรูปแบบค่ายกลที่น่าเวทนาเสียจริง แค่การกระดิกนิ้วทีเดียวของมารเฒ่าผู้นี้ก็ทำลายมันได้แล้วกระมัง มารเฒ่ากลืนโลหิตยิ้มเยาะดูถูก ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้เข้าไปในหอคอยสะกดมาร รูปแบบค่ายกลพวกนี้ยังพอสามารถดักจับเขาเอาไว้ได้ แต่ตอนนี้ มารเฒ่ากลืนโลหิตถึงขีดจำกัดสูงสุดของระดับชั้นที่สองแล้ว แทบจะสามารถกลายเป็นยอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งได้ตลอดเวลาหากมีโอกาส ต้องการจะดักจับตัวมันไว้ด้วยค่ายกลประเภทนี้ถือเป็นความฝัน ช่างโง่เง่า บูม ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ